อ้าว สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครอง เอาวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะเด็กๆ เอาวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 38 ในสัปดาห์ที่ 38 นะคะเด็กๆ ในเรื่อง หนูน้อยนักคิดนักประดิษฐ์นะคะ อ้าว แต่ก่อนที่เด็กๆ จะไปเรียนในหนูน้อยนักประดิษฐ์ เราไปฟังเพลงและทำกิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเราก็ไปเรียนรู้ในสาระย่อยเรื่องแสงกันนะคะในวันนี้ เราไปกันเลยค่ะ อ้าวเด็กๆคะ เด็กๆลุกขึ้นยืนนะคะ แล้วก็ทำเคลื่อนไหวและจังหวะไปพร้อมๆกันเลยค่ะเราไปกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มใคุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ้าวเด็กๆคะเราก็ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันเสร็จแล้วนะคะเด็กๆต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในสาระย่อยในเรื่องแสง และการแสงของเราก็จะมีการทำให้เรามองเห็นแล้วก็ทำให้เกิดความร้อนนะคะเด็กๆต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของแสงว่าแสงมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆคะ แสงก็เกิดจากดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งพลังงานของสิ่งมีชีวิตบนโลกพืชใช้แสงช่วยในกระบวนการสร้างอาหารนะคะเด็กๆและเพื่อดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต มนุษย์และสัตว์ก็ใช้แสงในการมองเห็นและก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะเด็กๆแล้วก็แสงก็ยังทำให้เกิดความร้อนอีกด้วยนะคะเด็กๆต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง การมองเห็นอีกนะคะเด็กๆในสิ่งต่างๆเมื่อเราใช้แสงนะคะ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดจากแสง แสงจากวัตถุนั้นจะเข้าสู่ตาโดยตรงนะคะเด็กๆ เช่นตัวอย่าง เรามองเห็นวัตถุ ก็คือเราต้องมีแสงสว่างใช่ไหมคะเด็กๆการมองเห็นวัตถุที่ไม่จำเป็นแหล่งกำเนิดจากแสงต้องอาศัยแสงจากวัตถุเป็นแหล่งกำเนิดจากแสงที่ตกมากระทบวัตถุแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ดวงตาเด็กๆนะคะ เด็กๆจะมองเห็นอะไรคะเห็นตัวหนังสือได้เวลาอ่านหนังสือก็เกิดจากแสงนะคะ เด็กๆดูรูปภาพประกอบนะคะ ในตาของเราก็เป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้นะคะเด็กๆ ม่านตาก็เป็นเยื่อเนื้อส่วนหนึ่งที่มีสีของในตา ควบคุมปริมาณแสงที่จะผ่านเข้าสู่ตาเด็กๆได้นะคะ วันนี้ คุณครูก็พาเด็กๆมารู้ในสาระย่อยในเรื่องประโยชน์ของแสง แสงทำให้เกิดความร้อนและได้มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่อง ของแสงกันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้ คุณครูก็จะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันนะคะเด็กๆเด็กๆก็จะต้องปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการของตัวเองว่าตัวเองอยากจะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอะไร ก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ในวันพรุ่งนี้เราก็มาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ครูจ้อย ก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ว่า